ดูน้อนตัวนี้กันหน่อย
มา
แล้วบอกผมทีไอ้น้อนตัวเนี้ยเขาเรียกว่าน้อนอะไร
อืม
เฮ้ย
อุ้ย
ตัวอะไร
มันเหมือนจิ้งจกอ่ะแต่มันใช่ไหมทำไมหัวมันปูดๆแบบนี้คะ
นั่นน่ะสิคือในคลิปเนี่ยเขามีแคปชั่นเอาไว้ด้วยนะเนี่ย
บอกว่า
ขี้เกียจยุคนี่ใส่หมวกกันเด้อ
เออภาษาอีสานบ้านดิฉันเลย
ใช่ไหม
ขี้เกียจขี้เกียจยุคนี้ใส่หมวกกันน็อกบ่หวาเอ
เออประมาณนั้นอ่ะเออ
อ ก็คือจิ้งจกอ่ะขี้เกียจคือจิ้งจก
อืม
หัวหัวตุดปูดปูดอย่างนี้แปลว่าใส่หมวกกันน็อกเหรอ
หัวอะไรนะ
หัวอะไรนะหัวอะไรอ่ะ
หัวปูดปูด
หัวปูดปูด
คุณพูดว่าหัวปูดปูดอ่ะ
หัว หัวมันปูดปูดบวมบวมนี่แหละเฮ้ย
เออ เอาจริงๆนะดูแว็บแรกอ่ะเอาแค่หัวอย่างเดียว
เกิดอะไรขึ้น อืม
เหมือนกับพวกมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
เออตาโตโตไง
ใช่ไหม
เออ
แต่พอดูไปทั้งตัวอ้าวตายแล้วจิ้งจกนี่นะ
น้องโจกของเรา
เออแต่มันแปลกเนาะไอ้ลักษณะแบบนี้ก็คงเป็นความผิดปกติของมันนะ
ก็นั่นน่ะสิพูดถึงมันก็น่าสงสารนะ
เออ เอาจริงๆมันไม่เหมือนจิ้งจกทั่วๆไปอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ถึงกี่วัน เออ
เออ
ค่ะ
โอ้ยอ่ะขอบคุณคลิปนี้นะครับจาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่าสิริศักดิ์น้อยคำมูล
อืม
ให้ดูกันอะไรแปลกๆอะไรที่ปกติเราเห็นมาเยอะแล้วแปลกๆมาดูนี่มาดูรายการตลอดข่าวของเรานี่
ค่ะ จริง ยิ่งกว่าสารพันสัตว์โลกนะในตลอดข่าวเรามีหลากหลายจริงๆ
ครับ